สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ เขียนในหัวข้อ อวสานของหุ้นสตอรี่ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดัชนีตลาดหุ้นไทยไม่ได้ปรับตัวขึ้นเป็นเรื่องเป็นราว บางช่วงก็ขึ้นบ้าง แต่แล้วก็มักจะปรับตัวลงกลับไปที่เดิมหรือต่ำกว่า เป็นแบบนี้มาเกือบสิบปีแล้ว แต่คนเล่นหุ้นก็ไม่ได้หมดความสนใจ ตลาดหุ้นยังคึกคักพอสมควร เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือมีหุ้นส่วนหนึ่งที่มีการปรับตัวหวือหวาขึ้นสูงมาก บางทีเป็นหลายๆเท่าตัวภายในเวลาไม่นาน แล้วก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วในเวลาสั้น และบางตัวก็ราคาสูงลิ่วอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาหลายปี อย่างไรก็ตาม หุ้นที่ราคาสูงลิ่วและแพงจัดก็คือมีค่า พี อี สูงกว่าหุ้นในอุตสาหกรรมเดียวกันเป็นเท่าตัวหรือมากกว่านั้น หรือบางตัวมีค่า พี อี หลุดโลก คือมีค่า พี อี สูงเป็น ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ก็เริ่มทยอยปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ และเรื่องราวต่างๆก็เริ่มที่จะจางหายไป หุ้นทั้งหมดนั้นผมเรียกว่าเป็นหุ้นสตอรี่ หรือหุ้นที่มีสตอรี่ หรือมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่บริหารหรือนักลงทุนโดยเฉพาะที่เป็นรายใหญ่สร้างหรือผลิตขึ้น เพื่อที่จะบอกว่าหุ้นตัวนี้จะโตระเบิดระเบ้อ และกำไรจะเพิ่มมหาศาลปีละหลายสิบ หรือเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ในอนาคตที่ยาวนาน และนักลงทุนโดยเฉพาะรายย่อยต่างก็เชื่อ และเข้าไปซื้อหุ้นจนทำให้ราคาขึ้นไปสูงมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนว่าบริษัทอาจจะทำโครงการเหล่านั้น แต่ผลที่ได้รับก็คือ รายได้และกำไรที่คาดว่าจะได้ก็ไม่ปรากฏเป็นเรื่องเป็นราว หุ้นจำนวนมากถูกขายทิ้ง และราคาดิ่งลงมาอย่างต่อเนื่อง ลองมาดูว่ามีหุ้นกลุ่มไหนบ้าง หุ้นกลุ่มแรกก็คือ หุ้นการเงินหรือหุ้นไฟแนนซ์ที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมใกล้ชิดจากแบงก์ชาติ สตอรี่ของหุ้นก็คือ เป็นบริษัทที่โตเร็วมากกว่าเศรษฐกิจ และหุ้นแบงก์มากหนี้เสียมีน้อยมากแบบไม่น่าเชื่อ คือบางแห่งต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ให้กู้กับลูกหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงกว่ามาก ดังนั้นกำไรจึงเพิ่มขึ้นเร็ว และสามารถดึงดูดให้คนมาเล่นหุ้นกันมาก จนทำให้หุ้นมีราคาสูง และแพงเป็นสองเท่าของหุ้นกลุ่มแบงก์ คือมีค่า พี อี กว่า ยี่สิบ เท่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีจนถึงวันนี้ ที่ปัญหาหนี้เสียจะเริ่มเกิดขึ้นมาก กำไรที่เคยโตเร็วก็จะเริ่มชะลอลงราคาหุ้นจึงตกลงมามากกว่าหุ้นแบงก์ และไม่รู้ว่าจะลงต่อไปแค่ไหน หุ้นกลุ่มที่สองที่ผมเคยเรียกว่าเป็นหุ้นนางฟ้า นี่เป็นกลุ่มหุ้นที่เคยบูมมาช่วงเวลาหนึ่ง หลายตัวก็ดับไปนานแล้ว บางตัวก็ยังมีราคาสูงอยู่ และบางช่วงก็พยายามไต่ขึ้นไปใหม่ แม้ว่าสตอรี่จะหมดไปแล้ว หุ้นกลุ่มนี้ใช้สตอรี่ที่เป็นสินค้าผู้บริโภคที่มียี่ห้อ ที่เป็นที่นิยมในประเทศที่กำลังมาแรง อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็คือมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชอบซื้อสินค้าของตนดังนั้นการเติบโตก็จะแรงตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นมาก นอกจากนั้นหลายบริษัทก็มีสตอรี่ใหญ่กว่านั้นอีก คือจะส่งออกสินค้าเพื่อที่จะครองโลก อาจจะคิดว่าไหนๆนักท่องเที่ยวก็ชอบแล้ว ก็จะไปขายถึงบ้านเขาเลย แต่ผลที่เกิดขึ้นจริงก็คือ ขายไม่ได้ กำไรที่คิดว่าจะโตระเบิดก็ถดถอยลง และราคาหุ้นก็ถอยตาม หุ้นกลายเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ หุ้นกัญชากัญชงนั้นเป็น story ที่ใช้กันมาก โดยเฉพาะบริษัทที่มีขนาดเล็กลงมา เพราะเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยทำได้ง่าย แต่อาจจะทำกำไรมหาศาล เพราะคนคงเข้ามาใช้กันเยอะ และสามารถขายได้ทั่วโลก ดังนั้นแค่ประกาศว่าจะทำ คนก็แห่กันมาซื้อหุ้นแล้ว ดังนั้นหุ้นหลายตัวก็วิ่งขึ้นไป แต่ดูเหมือนว่าจะไม่นาน เพราะสิ่งที่คุยว่าจะทำได้ก็ไม่เกิด หรือเกิดขึ้นก็แทบจะไม่มีผลกับรายได้หรือกำไร ออกสินค้าอาหารหรือเครื่องดื่มผสมกัญชาก็ขายไม่ได้ ตอนนี้แม้แต่กฎหมายบางอย่างที่เกี่ยวข้องก็อาจจะไม่ผ่านสภา เกมกัญชาก็จบลง หุ้นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ระบาด เช่นถุงมือยางและยางธรรมชาติ ก็กลายเป็นหุ้นที่มี story ร้อนแรง ผลประกอบการโตขึ้นเป็น สิบ สิบ เท่า หรือมากกว่านั้น เพราะสินค้าขาดแคลนทั่วโลก ราคาสินค้าขึ้นไปมหาศาล ซึ่งก็ทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปน่าจะเป็น สิบ สิบ เท่าในบางตัว แต่ถ้าดูความถูกแพงของหุ้นจากค่า พี อี ก็จะพบว่ามีค่าแค่ สามถึงสี่ เท่า เพราะกำไรเพิ่มขึ้นจากแค่ไม่กี่ร้อยล้านบาท เป็นหลายหมื่นล้านบาท แต่พอโควิดจบ และกำไรถดถอยกลับมาเหลือหลักพันล้านบาท ราคาหุ้นก็ลงตาม และน่าจะลดลงมาน่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสูงสุด และก็ไม่รู้จะลงต่อลงไปอีกแค่ไหน หุ้นที่เกี่ยวกับดิจิทัล โดยเฉพาะแนวเหรียญนั้น story peak หรือขึ้นจุดสูงสุด น่าจะเป็นช่วงที่ราคาบิตคอยน์ขึ้นสู่จุดสูงสุด เมื่ออีลอน มัสก์ก็เข้ามาเล่นเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา และมีการเสนอซื้อหุ้นแพลตฟอร์ม Bitkub ของกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์ หลังจากนั้นบริษัทจดทะเบียนหลายๆ บริษัทก็สร้าง story เกี่ยวกับธุรกิจดิจิทัล อาทิผลิตเหรียญดิจิทัลขาย ทำเหมืองขุดคริปโตเป็นต้น ซึ่งทำให้ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะนักเล่นหุ้นเชื่อว่านี่คืออนาคตของโลกและประเทศไทย เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ นี่อาจจะเป็นเครื่องปั๊มเงินราคาถูกที่ทำให้คนผลิตเหรียญซึ่งมีต้นทุนน้อยมากสามารถขายทำกำไรมหาศาล อย่างไรก็ตามตลาดเหรียญคริปโตมาเร็วและไปเร็วมาก เมื่อตลาดเหรียญคริปโตวาย ราคาตกลงมาจาก หกหมื่น เหลือ หมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ ในเวลาแค่ปีเดียว story ดิจิทัลที่ล่มสลาย ราคาหุ้นบางตัวก็ตกลงมาอย่างแรง อย่างไรก็ตามบริษัทที่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากในการผลิตเหรียญก็อาจจะไม่ถูกกระทบมากนัก ธุรกิจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้านั้น พอเกิดโควิด สิบเก้า ก็กลายเป็นสินค้าที่ขาดแคลนทั่วโลก เพราะมีการปิดเมือง ผู้ผลิตบางรายก็เลยมียอดขายและกำไรเติบโตมาก story ก็คือนี่คือบริษัทที่อาจจะยิ่งใหญ่ในอนาคตตามการพัฒนา และเติบโตของรถไฟฟ้า กำไรของบริษัทจากไม่กี่พันล้านบาทก็กลายเป็นหมื่นล้านบาท ขนาดของหุ้นวัดจาก Market Cap และยอดขายและกำไร จากขนาดกลางก็กลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ระดับ Top ไฟว์ ในตลาด และแน่นอนว่าหุ้นขึ้นไปเป็น สิบ เท่าในเวลาเพียงปีเดียว และมีค่า พี อี สูงเกิน ห้าสิบ เท่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่า story ของบริษัทในสายตาของนักเล่นหุ้นนั้นยังคงดำรงอยู่ เช่นเดียวกับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าอื่น เช่นบริษัทที่ผลิตรถหรือแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่มีราคาปรับตัวขึ้นสูง และยังค้างอยู่อย่างนั้น คงต้องรอดูต่อไปว่า story เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้านั้นจะเป็นความจริงไหม มี story อีกหลายเรื่องที่เคยถูกนำมาใช้เพื่อกระตุ้นราคาหุ้นให้ขึ้นไปสูงสุดกู่ และมีราคาแพงมาก ก่อนที่จะพบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริง และราคาหุ้นตกกลับลงมา บางทีต่ำกว่าก่อนที่มันจะขึ้น ตัวอย่างเช่น story เกี่ยวกับพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามาแทนที่พลังงานดั้งเดิม ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน story นั้นเกิดขึ้นมาตลอดเวลา หมดเรื่องนึงก็มักจะมี story ใหม่ๆตามมา ซึ่งถ้ามองจากประวัติศาสตร์ก็คือ story ใหม่นั้นก็จะเป็นเรื่องไม่จริงเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่เกิดขึ้นมาเพื่อให้นักลงทุนตื่นเต้นว่าบริษัทจะเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเป็น S curve ใครเข้ามาลงทุนหรือเล่นหุ้นก็จะรวยแน่ๆ แต่จริงๆ story นั้นมักจะไม่เพียงพอที่จะขับดันราคาหุ้นให้ขึ้นไปได้มาก จำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานว่า story นั้นจะเป็นจริงแน่นอน วิธีการก็คือจะต้องทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปแรงจนคนทึ่ง และเชื่อว่าบริษัทจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน และวิธีการที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าไปกวาดซื้อหุ้นจำนวนมากแบบ corner หุ้น นักลงทุนที่ยังสงสัยหรือไม่แน่ใจจะต้องถูกกวาดซื้อหุ้นทั้งหมด หลังจากนั้นการที่หุ้นจะขึ้นไปหลายๆเท่าก็เป็นไปได้ง่าย ส่วนหุ้นที่มีขนาดและหรือ free float มากเกินไปที่จะทำให้การ corner หุ้นทำไม่ได้นั้น จะทำให้ story ไม่มีความหมาย และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ที่มี free float มาก ประกาศว่าจะผลิตรถไฟฟ้าเป็นเรื่องเป็นราว ราคาหุ้นก็ไม่ไปไหน แต่จริงๆแล้ว story อาจจะมีโอกาสเป็นจริงมากกว่าบริษัทที่คุยมาตลอด แต่ผลลัพธ์จริงๆยังไม่เห็น นอกเหนือจากประเด็นของเรื่อง free float แล้ว การใช้ story เพื่อที่จะขับราคาหุ้นให้ขึ้นไปได้นั้น ยังต้องอาศัยภาวะของตลาดหุ้นที่เป็นเป็นใจ หรือเอื้ออำนวยให้คนเชื่อ และพร้อมที่จะเข้ามาเล่นโดยไม่สนใจความเป็นไปได้ของ story รวมถึงประสบการณ์ของคนที่เข้าไปเล่นว่าได้กำไรหรือไม่ ถ้าเล่นแล้วมีแต่ขาดทุนเป็นหลัก นั่นก็จะทำให้คนไม่เชื่อ และถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นอวสานของหุ้น story คือ story เก่าๆที่จะเริ่มตายไปและ story ใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ขายไม่ได้ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอวสานของหุ้นสตอรี่ในอีกมุมในอีกแง่ของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ จิมเชื่อว่าบทความที่จิมนำมาอ่านนะคะ หรือว่าบทสัมภาษณ์ที่จิมได้พูดคุยกับดร.นิเวศน์จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านจริงๆ ลองเปิดใจและรับฟังกันดูนะคะ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ จิมขอให้ท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ